ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เราทำการรีวิวตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับเบอร์ HC-SR ศูนย์ สี่ นะครับเราก็กล่าวถึงทฤษฎีไปบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัปโหลดโค้ดนะครับ จะว่าเขียนโปรแกรมทดสอบก็ไม่ถูกนะ เพราะโปรแกรมเนี้ยเขียนไว้แล้วนะครับนะครับ ตามที่เราได้อธิบายในส่วนของทฤษฎีในคลิปที่แล้วนะครับนะครับ ตัววงจรที่ผมต่อในขณะนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับ ที่ขา trig นะครับ ผมเส้นสีม่วงนะครับ ผมต่อที่ขา สิบสาม นะครับ แล้วก็ขา Echo นะครับ เส้นสีแดงผมต่อที่ขา สิบสอง แบบนี้ ไฟนะครับก็ต่อที่ ห้า โวลต์ หรือบางท่านจะต่อเป็น สามจุดสาม โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีกาวต่อแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมจะเขียนโปรแกรมนะครับ ผมก็จะเขียนตามลักษณะแบบนี้นะครับ ทดสอบนะครับครับ ขา trig pin เนี่ยผมกำหนดให้เป็นขา สิบสาม นะครับ ชื่อว่า trig pin นะครับ ก็คือขานี้เส้นสีม่วงนะครับ ขา Echo pin นะครับนะครับ ขา สิบสอง นะครับ ผมก็กำหนดชื่อให้เขาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวแปรนะครับ ผมประกาศเป็นแบบสาธารณะนะครับ คือเห็นทุกฟังก์ชันนะครับ ค่า duration นะครับ จะใช้เก็บระยะเวลานะครับ ของสัญญาณที่ถูกปล่อยออกมาจากขา Echo ตัวนี้นะครับ ที่ขา สิบสอง นะครับครับ ถ้าดูตามคลิปวิดีโอที่ผมเปิดให้ดูในในคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ ก็คือขา trig นะครับทำการ trig สัญญาณ logic หนึ่ง ขนาด สิบ microsec นะครับ เข้าไปนะครับที่ตัวโมดูลนะครับ ตัวโมดูลจะทำการ gen ตัวคลื่นอัลตราโซนิกนะครับ แปด ลูกนะครับความถี่ สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ออกไปด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ ทันทีที่ตัวคลื่นเนี่ยถูกปล่อยออกจากปล้อง transmitter ปุ๊บเนี่ย ไอ้ขา Echo เนี่ยจะทำการตีรหัสให้เป็น หนึ่ง เลยครับ แล้วมันจะไปหยุดตอนที่สัญญาณนะกลับมากระทบที่ตัวมันนะครับ ตัว receiver นะครับ มันจะตัดให้เป็นศูนย์นะครับ เพราะนั้นมันก็จะได้ระยะเวลานะครับ ที่เป็น logic หนึ่งออกไปนะครับ ขณะที่ตัวคลื่นถูกปล่อยออกไปจากเซ็นเซอร์นะครับ ลองดูนะครับ พอปล่อยสัญญาณ trig ไปปุ๊บ ก็ gen สัญญาณออกไปครับ ตัว Echo ตีหนึ่งเลยครับ พอสัญญาณได้รับปุ๊บนะครับ มันจะตัดศูนย์ออกมาครับ เพราะนั้นก็จะได้ระยะเวลาตรงนี้ออกมา ไอระยะเวลาตรงนี้ที่เป็น logic หนึ่งตรงนี้นะครับ จะเอามาเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า duration นะครับ ส่วน distance นะครับ ก็จะใช้เก็บระยะทางนะครับ ระหว่างหัวเซ็นเซอร์กับวัตถุที่อยู่ตรงหน้าของเขาครับ ว่าห่างกันกี่เซนติเมตรนะครับ คือหน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ในส่วน Setup ก็ไม่มีอะไรครับกำหนด trig pin นะครับ เป็น Output นะครับ เนื่องจากเราจะปล่อยสัญญาณขนาด สิบ ไมโครวินาทีนะครับ ออกไปครับปุ๊บนะครับ แล้วส่วนขา Echo เนี่ยจะปล่อยสัญญาณปล่อย duration กลับเข้ามาที่เป็น input นะครับ เพราะนั้นกำหนดให้เป็น input แบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับในส่วนของ main โปรแกรมของเราที่อยู่ในฟังก์ชัน loop นะครับ ผมจะทำการเคลียร์ค่าที่ขา trig pin ให้เป็น low นะครับ ขนาดระยะเวลานะครับสองไมโครวินาทีครับ อันนี้เคลียร์ค่าเฉยๆนะครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ gen สัญญาณ logic หนึ่งนะครับ ที่มีขนาด สิบ ไมโครวินาทีครับ ผมใช้คำสั่ง delay นะครับ microsecond นะครับนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งให้เป็นคำสั่ง delay ในขนาดระยะเวลาไมโครวินาทีนะครับ เราจะใช้ delay microsecond แบบนี้ครับ เท่ากับ สิบ นะครับ ก็คือให้ gen สัญญาณตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวบนเนี่ยครับ สิบ microsecond นะครับ ก็คือใช้คำสั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดให้เป็น low นะครับ ก็คือพอ gen มาเสร็จปุ๊บ สิบ ไมโครปุ๊บ ก็ตัดให้เป็น low แบบนี้นะครับ ก็จะได้สัญญาณลูกนี้ออกมาครับ เพราะนั้นนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ ห้า บรรทัดนี้ครับ ใช้ gen สัญญาณลูกนี้ครับ ที่ขา trigger นะครับ เดี๋ยวผมเปิดต่อนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สัญญาณตัวนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ duration นะครับ ตัวแปร duration ตัวนี้นะครับ ที่ใช้เก็บระยะที่ปล่อยออกมาที่ขา echo ตัวนี้ครับ เราจะใช้คำสั่ง pulse in นะครับ ระบุขา echo pin นะครับ ว่าอยู่ขาไหนครับ ในที่นี้คือขา สิบสอง นะครับ แล้วก็ปล่อย logic หนึ่งเป็น high นะครับ เป็นแบบนี้ครับ มันก็จะทำการ get ค่านะครับ time ตรงนี้มาครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ครับ เอามาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า duration นะครับ เสร็จแล้วพอได้ duration ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะเอามาคำนวณในสูตรนี้ ที่ผมอธิบายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คือสูตรนี้ นี่เลยนะครับ สูตรนี้ครับ คือระยะทางนะครับ เท่ากับนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ distance ถูกไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ duration นะครับ คูณ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่สาม แล้วหารด้วย สอง นะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ค่าระยะทางออกมาที่หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เอาไปทำงานอื่นๆได้ ในที่นี้ผมก็ให้มาแสดงผลที่ในส่วนของ Serial Monitor ครับ จริงๆผมอัปโหลดโค้ดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตัวโค้ดเนี่ยมันหงาย เอ้ยตัวเซนเซอร์เนี่ยมันหงายอยู่นะครับ มันปล่อยอัลตราโซนิกขึ้นไปนะครับ แล้วก็รับกลับมาที่ฝั่ง receiver นะครับ ตอนนี้ได้ประมาณอ่าสามสิบ สามสิบเซนติเมตรนะครับ เนื่องจากตอนนี้มันยิงอัลตราโซนิกไปกระทบกล้องที่ทำการบันทึกอยู่นะครับ แล้วก็รับกลับมานะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้ประมาณ สามสิบ นะครับ แต่ถ้าผมเอามือไปอังไว้นะครับนะครับ ก็จะเหลือประมาณ หก เซน ห้า เซนนะครับ ก็ตามระยะทางที่ผมเอาเข้าใกล้หรือถอยออกมาจากตัวเซ็นเซอร์เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณหาระยะทางออกมานะครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมของตัว Arduino ไอ ดี อี ที่ใช้ภาษา C พัดๆนะครับ เป็นตัวโปรแกรมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ